Channel Apple Story รวมหลากหลายเรื่องราว มีทั้งสาระน่ารู้และความบันเทิง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Apple Story วันนี้ช่องของเราจะพาทุกคนมาฟังความคิดเห็นของชาวเวียดนามกัน เมื่อมียูทูบเบอร์ชาวเวียดนามท่านหนึ่งเดินทางมาเที่ยวประเทศไทย และได้พูดรีวิวปั๊มน้ำมันในต่างจังหวัดของประเทศไทย ว่าปั๊มน้ำมันใหญ่มาก ห้องน้ำสะอาด แถมเข้าใช้ฟรี มีมุมเล็กๆให้นั่งจิบเครื่องดื่มเย็นๆ และมีร้านค้าร้านอาหารมากมาย โดยรอบแล้วชนบทไทยก็คล้ายๆกับชนบทเวียดนามที่รายล้อมไปด้วยต้นไม้นาข้าวทั้งสองข้างทาง และสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะชมคลิปวิดีโอดังกล่าวเพิ่มเติมเราก็จะแปะลิงก์เอาไว้ให้ใต้คำอธิบายคลิปนี้เช่นเคย โอเคค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของชาวเวียดนามที่ได้เห็นปั๊มน้ำมันในต่างจังหวัดของไทยกันเลย ว่าจะคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง มาเริ่มกันที่ความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านแรกกันเลยได้กล่าวว่าปั๊มน้ำมันในชนบทของประเทศไทยกว้างใหญ่มาก และมีร้านสะดวกซื้อที่เต็มไปด้วยสินค้ามากมายให้เลือก ความคิดเห็นชาวเวียดนามท่านต่อมาได้กล่าวว่า โห ปั๊มน้ำมันเมืองไทย สวยสะอาดมาก เมืองไทยก็เป็นประเทศที่มีต้นไม้เยอะอุดมสมบูรณ์มากๆ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าปั๊มน้ำมันในชนบทของประเทศไทยสวยงามมาก ขอบคุณสำหรับการแบ่งปันทัศนียภาพที่สวยงามในประเทศไทย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าปั๊มน้ำมันของประเทศไทยนั้นสวยงามมาก เป็นประเทศที่ทันสมัยและพัฒนาอย่างมาก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าปั๊มน้ำมันที่นั่นเรียกอีกอย่างว่าจุดแวะพักใช่หรือไม่ เต็มอิ่มกับอาหารและเครื่องดื่ม ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าครั้งแรกที่ฉันไปเที่ยวประเทศไทยและแวะปั๊มน้ำมันที่นั่น บอกเลยว่าถึงกับอึ้งรู้สึกตกใจและประหลาดใจมาก นี่มันไม่ใช่ปั๊มน้ำมันสำหรับใช้เติมน้ำมันอย่างเดียว แต่มันรวมทุกอย่างไว้ในที่เดียวกัน ทั้งปั๊ม ห้องน้ำ ร้านสะดวกซื้อ ร้านอาหาร ร้านกาแฟ และเครื่องดื่มอีกมากมาย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าพื้นที่ของปั๊มน้ำมันกว้างมาก สะอาดเป็นระเบียบ นอกจากการเติมน้ำมันแล้วยังมีบริการหลายอย่างในปั๊ม ไม่จอดเติมน้ำมันก็จอดกินกาแฟ กินข้าวหรือซื้อของในมินิมาร์ท แต่ชอบตรงที่แค่จอดรถพักและเข้าห้องน้ำเฉยๆก็ได้ ถ้าเป็นปั๊มที่เวียดนามคงโดนไล่แน่ๆ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าปั๊มน้ำมันใหญ่มาก มีร้านอาหารและคาเฟ่ให้ลูกค้าได้พักผ่อน รอบๆรายล้อมไปด้วยทิวทัศน์ที่เย็นสบาย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่ายอมรับเลยว่าปั๊มน้ำมันในประเทศไทยดีมากกว้างขวางใหญ่โต มีที่จอดสำหรับพักผ่อนสำหรับการเดินทาง ยิ่งตอนกลางคืนยิ่งรู้สึกปลอดภัยถ้าต้องจอดนอนในปั๊ม แถมพนักงานก็บริการดีเป็นมิตร นี่พูดจากประสบการณ์จริงของฉัน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าขอบคุณสำหรับวิดีโอ ปั๊มน้ำมันดูกว้าง บรรยากาศรอบๆดีและการตกแต่งก็สวยน่าเข้า จนไม่น่าเชื่อว่าเป็นปั๊มน้ำมันในชนบท โซนฟู้ดคอร์ทร้านอาหารก็ดูดีสะอาด ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าปั๊มน้ำมันไทยจะมีห้องน้ำ มีร้านค้าและร้านสะดวกซื้อตลอด 24 ชั่วโมง ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าทิวทัศน์ปั๊มน้ำมันในชนบทของไทยโล่งโปร่งสบายสวยงามมาก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่ารีวิวปั๊มน้ำมันได้ดีมาก ปั๊มน้ำมันใหญ่กว่าของเวียดนามหลายเท่า ความคิดเห็นท่านต่อมาก็ได้เข้ามากล่าวในเชิงเปรียบเทียบว่า ในชนบทของเวียดนามก็มีปั๊มน้ำมันขนาดใหญ่และสวยงามมากมาย ไม่รู้ว่าเพื่อนคนนี้ไปเที่ยวเวียดนามมาทั่วหมดแล้วหรือยัง ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฉันชอบที่ห้องน้ำในปั๊มของไทยสะอาดมาก ซึ่งต่างกับเวียดนาม ยอมรับเลยว่าคนไทยมีจิตใต้สำนึกกว่าคนเวียดนาม ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าปั๊มชนบทของไทยสวยจริงๆ ปั๊มน้ำมันก็ใหญ่โตมโหฬารมาก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าปั๊มน้ำมันในประเทศไทย นอกจากจะใหญ่โตและครบวงจรแล้วยังไม่มีกลิ่นน้ำมันอีกด้วย ซึ่งต่างจากปั๊มน้ำมันที่เวียดนาม กลิ่นน้ำมันคุ้งติดตัว ทั้งกลิ่นน้ำมันเครื่อง น้ำมันเชื้อเพลิง ยกให้ปั๊มน้ำมันไทยสุดยอดของความสะอาด ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฉันไม่เคยไปเมืองไทยมาก่อน แต่เห็นแค่นี้ก็ต้องยอมรับเลยว่าพวกเขาทันสมัยมากจริงๆ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าคนไทยฉลาดในการลงทุนมาก พวกเขาเอาทุกอย่างที่เป็นความต้องการของลูกค้าในช่วงเวลาเดินทางมาไว้ในปั๊มน้ำมัน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าครั้งหนึ่งเคยนั่งจิบกาแฟเมซอนในปั๊มน้ำมันประเทศไทย ชอบมากแอร์เย็นมี Wi-Fi ฟรี ดีมากเหมาะสำหรับการเดินทางเหนื่อยๆที่ต้องหาที่พักร่างกาย ทำไมปั๊มน้ำมันที่เวียดนามถึงไม่ยกร้านกาแฟดีๆเข้ามาไว้บริการนักเดินทางบ้าง ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าปั๊มน้ำมันชนบทของประเทศไทยนั้นสวยงามมาก ขอบคุณที่แบ่งปันทิวทัศน์ที่ยอดเยี่ยมในประเทศไทย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าเมื่อไหร่ปั๊มน้ำมันในเวียดนามจะมีทุกอย่างแบบครบวงจรเหมือนประเทศไทยบ้าง เวียดนามควรยกระดับการบริการให้เทียบเท่ากับไทยได้แล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าถ้าเวียดนามอยากจะมีปั๊มน้ำมันที่ได้มาตรฐานอย่างในประเทศไทย ก็ต้องมีถนนที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานให้ครอบคลุมซะก่อน แล้วทุกอย่างก็จะตามมาเอง ประเทศที่พัฒนาแล้วจะสร้างถนนเพื่อนำพาความเจริญไปสู่พื้นที่ห่างไกล และความคิดเห็นชาวเวียดนามท่านสุดท้ายของคลิปนี้ก็ได้กล่าวว่า ในไทยปั๊มน้ำมันจะเป็นแบบนี้แทบทุกที่ เนื่องจากการแข่งขันด้วย หากปั๊มไหนเก่าและโทรมก็จะไม่มีลูกค้าเข้า ปั๊มน้ำมันบางแห่งมีเครื่องปรับอากาศในห้องน้ำด้วย ดังนั้นจึงต้องมีบริการที่ครบเพื่อดึงดูดลูกค้า และนี่ก็คือความคิดเห็นบางส่วนของชาวเวียดนามที่ได้เข้ามาพูดคุยกันเกี่ยวกับปั๊มน้ำมันในประเทศไทย ซึ่งความคิดเห็นส่วนใหญ่ก็จะไปในทางเดียวกัน คือใหญ่มาก สวยมาก ทันสมัยสุดๆ ประเทศไทยพัฒนามาก และพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอ EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ